เสียงลำเสียงแค้นไว้ ศิษย์มหาวิทยาลัยมารวมใจกันเป็น หนึ่ง สร้างสัมพันธ์สามัคคีกันไว้ คณิตศาสตร์สัมพันธ์ครั้งที่11มาฮอดแล้วนั้น ขันหันแล้ว แม่นห่วมงานขันหันแล้ว แม่นห่วมงานเด้อและแฟนโอ้ ยละนา ละอ่อนซ่อนเด อ่อนซ่อนเมืองร้อยเอ็ดงามลำเป็นเมืองคำมาแต่ก่อน จากสาเกตนครฮอดร้อยเอ็ดสุมือนั่นลำว่าหลวงมา ศิลปะวัฒนธรรมนี้นั่นเป็นหนึ่งในอีสานโดยมีการพัฒนาปรับปรุงต่อกันมาเรื่อยทางผ้าไหมกะงามสิ้นลือละบินทั่วประเทศผ้าไหมสาเกตซื้อกล่องสวรรค์สร้างลวดลาย ทางดนตรีนั่นก็ได้แหล่งผลิตใหญ่ทำแค้น ส่งไปขายทั่วแดนประเทศไทยเฮานี้ มีดนตรีพื้นบ้านสัญลักษณ์เฮามี เป็นของดีในท้องถิ่นดนตรีโหวตเป็นศิลป์ภูมิปัญญาถิ่นนี้มีไว้เป็นส่วนเสริม ร้อยเอ็ดคัดแรกเริ่มนำโหวตผสมวงด้วยอาจารย์ทรงศักดิ์ปทุมศิลป์ผู้ประดิษฐ์คิดหาคนจนว่าคนลือล้นนำไปเผยแผ่ มหาวิทยาลัย ราชภัฏร้อยเอ็ดเด้อแม่นำมาสอนสืบไว้อ่อนซ่อนเดจังแม่นดี ร้อยเอ็ดคำเฮานี้มีของดีอยู่หลายอย่างวัตถุโบราณต่างๆโบราณคดีมูลนั้นสำคัญที่ถิ่นสถาน มีพิพิธภัณฑ์เมืองบ้านร่วมหมวดหมู่มูลมัง วัฒนธรรมดีงามได้สร้างสมกันเอาไว้ มีดนตรีเสริมให้คุณธรรมบ่ตกต่ำ เป็นเมืองธรรมเด้อพี่น้อง เมืองทองแท้ บ่อนเจริญบ่อนเจริญโอ้ย ละนา พี่น้องเอ๋ยคนเพิ่นย่องถึงทินแดนอีสานว่ามีของโบราณอยู่เดิมภายพื้นเข้ามาซอยกันสร้างรักษาสู่ต่อของดีมีอยู่แล้วอย่าไล่ถิ่มเปล่าได้เด้อพี่น้องเด้อ เฮ้เฮ้เฮ้ หอมดอกผักกะแยงยามฟ้าแดงคำลงมาแอดแอดเขียดจะนา ห้องยามฟ้าห้องหวน เขียดโมเขียดหาคำเหมือนหมอลำพากันมวน เมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน หมู่ยาที่กินกับแกถือฝนแลเขียวตะการ ควายคุยเสร็จจากงานเล่มยาอ่อนตามคันนารุ่งแจ้งพอหูตื่นเช้าตูรีบออกมาเร่งหุดไถหุดนารีบดำฟ้าเฝ้านำฝน อีสานบ้านของเฮาอาชีพเก่าแต่นานนนเอานาสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้า มวนเอ้ยโอ โอโอโอ โอโอ โอโอนอโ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 อนอโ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 อ นอ มวนเอ๋ยมวนเสียงกบร้องอกอกกล่อมลำเนา ผักเมกผักกระเดา ผักกระโดนและผักอี ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลาอย่าเดินไกลนับวันจะขับไกลบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุงเสียงแคนกล่อมเสียงสุงตุงลุงตุงอาแลมแพ้ลุงตุงชะเสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ้ออ่อนอีแล้วอ้อมาเด้อมาช่วยกันก่อ อีสานน้อ บ้านของ เฮา มาแล้วเด้อมาแล้วเด้อพี่น้องราชภัฏร้อยเอ็ดมาแล้วเด้อมาเอาแนวมันไปไว้มาเอาในมันไปวานมาเอาแนวขี ผ่านไปไว้ขนอนเว้นสละแล้วพี่น้องเอ้ย มวนเอ้ยโอ โอโอฮะโอ ฮะโอโอโอฮะโอโอนอฮะโอโอโอฮะโอโอนอฮะโอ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 ฮะโอโอ นอ มวนเอ๋ยมวนเสียงกบร้องอก อกความลำเนา ผักเมฆผักกระเดา ผักกระโดนและผักอีหินธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงนองแห่งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลาอย่าเดินไกลนับวันจะกลับไกลบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุงเสียงแคนกล่อมเสียงสูงตุงลุงตุงอะไรแตรลุงตุงชะเสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ่อนอีแล้วอ่อมาเด้อมาช่วยกันก่อ อีสานนอ บ้านของเฮา เฮ้เฮ้เฮ้